สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ เราจะเห็นว่าสัญญาณขายที่มาพร้อมกับ bearish divergence ในกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยยังมีอยู่แล้วก็ยังน่าจะกดดันดัชนีต่อไปนะคะ วันนี้เนี่ยให้น้ำหนักทางลงหรือว่าน่าจะย่อตัวลงหาแนวรับที่เราก็ยังไม่ปรับนะคะ เพราะว่ายังยืนได้ก็คือ หนึ่งห้าเจ็ดห้า และ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ จุดตามลำดับนะคะ แล้วก็ถ้าจะกลับเข้าตลาดเนี่ยคิดว่าควรรอให้เกิดสัญญาณซื้อก่อนค่อยกลับเข้าไปนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าขึ้นเนี่ยก็ยังเน้นเป็นขายตามแนวต้านก็คือ หนึ่งห้าแปดห้า นะคะ เห็นใกล้ๆก็ตั้งขายไว้ก่อนดีกว่านะคะ หนึ่งห้าแปดห้า และ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ จุดค่ะ Stock View นะคะ ตัวแรกเป็นตัว PTG PTG นี่ก็หลังจากที่ก้าวข้ามกรอบ downtrend มาก็ดีพอสมควรนะคะกำลังฟอร์มตัวเป็นกรอบ uptrend อีกครั้งหนึ่ง แล้วการพักตัวครั้งล่าสุดที่ลงมายังแถวๆเส้นแนวรับน่าจะเป็นการย่อเพื่อให้หาจังหวะรับตามสัญญาณจากเครื่องมือที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ รับจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ต้าน ยี่สิบสองจุดห้า และ ยี่สิบสาม บาท cut loss ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ค่ะ ตัว ALT นะคะ เป็นตัวถัดมา volume หนุนให้ราคาเดินหน้าขึ้นปิดเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะคะ พร้อมสัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี นี่จะเห็นว่าฟื้นตัวเดินหน้าเข้าหา Zero Line ทุกขณะนะคะ มีโอกาสที่จะลุ้นทดสอบเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ ประมาณ เจ็ดบาทหกสิบ ถึง เจ็ดบาทเจ็ดสิบ และแนวรับจะอยู่ที่ เจ็ดบาทยี่สิบ cut loss ที่ เจ็ดบาทห้า สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายของวันนี้จะเป็นตัวซูเปอร์นะคะ เมื่อวานก็ค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวนะคะ แท่งเทียนฟื้นตัวเดินหน้าขึ้นมาปิดที่ high ของวันนะคะ ถือว่าเป็นการฟื้นตัวหลังจากที่ราคาเนี่ยดิ่งลงมาลึกแล้วก็นานจนกระทั่ง Modified Stochastic เนี่ยอยู่ในเขต Oversold มาพักหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อวานเริ่มมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นมาก็น่าจะเป็นถือว่าเป็นโอกาสที่น่าจะให้ซื้อดัก rebound นะคะ รับที่ หนึ่งจุดสี่สาม หนึ่งบาทสี่สิบสาม นะคะ ต้าน หนึ่งจุดสี่เก้า ถึง หนึ่งจุดห้าหนึ่ง cut loss ที่ หนึ่งบาทสี่สิบ ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ